ใจที่มีความมั่นคง ปฏิบัติ สร้างบุญ สร้างกุศล สร้างทาน มีความกตัญญูกตเวที ด้วยความมุ่งมั่น อย่างสม่ำเสมอ สร้างไว้ซึ่งความดี คิดดีทำดี อยู่ในศีลธรรม เชื่อนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริง ทำดีได้ดี แน่นอน ทำชั่ว ได้ชั่ว แน่นอน ในบ้านของเรานั้นมีพระอรหันต์อยู่สององค์ องค์แรกคือพ่อ องค์ที่สองคือแม่ ให้ประพฤติปฏิบัติให้ท่านสุขกายสบายใจ เท่ากับเราได้ปฏิบัติต่อพระอรหันต์แล้ว ไม่ต้องไปหาพระอรหันต์ที่ไหน พระอรหันต์ก็อยู่ที่บ้านเรานั่นแหละ